สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็น
เฟอร์บี้รุ่นที่ 100
ชื่อว่าเจเจ รุ่นที่100ประมาณ 5,500 บาทนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเฟอร์บงซื้อ iPhone เลยนะคะ เห็นไหมคะมันกัดได้จริงๆนะคะ
มันกัดคนได้นะคะ ให้อาหารไม่ต้องใช้ iPhone ด้วยค่ะ
เห่าได้ด้วยค่ะ เห่าได้ด้วยค่ะ กินน้ำได้อาบน้ำได้ทำได้ทุกอย่างเหมือนหมาจริงเลยค่ะ
ก็มันเป็นหมาค่ะ
คอยฟังมันร้องนะคะ ชาดาดาชาดาดาชาดาดา
นั่นถือว่า
ชาดาดาชา
แป๊บนึงแป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน วันนี้จะ เฮ้ย บอกดิบอกดิค่ะ
อะไร
วันนี้จะมาสัมภาษณ์เฟอร์บี้กันนะคะ ละเอามีแฟนชื่ออะไรคะ ชื่อหมูยอค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
3 ขวบครับ
มีลูกยังคะ
มีแล้ว
ชื่อว่าอะไรดีคะ
หมูหวานครับ
มีพ่อตาชื่อว่าอะไรคะ
แหนมเนืองครับ รู้ไหมครับว่าผมมีลูกได้ไง
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
ก็ผมเอาอสุจิไปให้แม่ผมนี่ครับ
ผมกัดเลย
ผมกัดเลย <laughs>